สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง MilkTea นะจ๊ะ วันนี้น้อง MilkTea นะคะ จะพาคุณพี่นะคะมาเล่นสู่สล็อต pg นะคะ วันนี้เรามาใน pg นะคะทุกคน เออ เกมในใจยังไม่มีเลื่อนดูไปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์การแตกนะคะ แต่ว่าเราจะไปกันที่โชคลาภแห่งคเนศนะคะ เออหมูไม่หมูไม่หมูไม่รู้นะจ๊ะแต่เกมนี้เออเปอร์เซ็นต์การแตก เก้าสิบหก นะคะ ก็ลองดูนะคะทุกคน ลองเสี่ยงกันดูนะจ๊ะ ไป bet สามสิบบาทของเราเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปที่ แปดสิบ หมุนแรกเลย หมุนกันไปเลยนะคะ หมุนเลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะ ว่าจะปังแบบที่มูหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ดูไปก่อนเนาะ วันนี้เปลี่ยนมาเล่นค่าย pg บ้างนะคะ pg เนาะ เผื่อน่าจะแตกดีนะคะ นานๆเล่นทีนะคะ เพราะตั้งแต่ pg ไม่แตกเนาะก็เลยไปอยู่ เอฟ ซี นะคะ ไปเล่นค่าย เอฟ ซี หรือ King Marker แทนนะคะ ต่อกันไปยาวๆเลยนะคะ วันนี้ต่อกันไปยาวๆนะคะ แต่เครดิต หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหมดก็จบไวนะคะ ถ้าไม่หมดก็ต่อกันไปยาวๆจ้า โอ้โห เงียบเลยนะคะ เพราะบอกต่อไปยาวๆคือเงียบเลย เกมเงียบเลยนะคะ เกมเงียบไปเลย โอ้โห เงียบมากจริงค่ะพี่ๆ เงียบจริง เงียบจังมากเวอร์ โอ้โห เงียบขนาดนี้เลยเหรอลูก รับไปหนึ่งบาทห้าสิบนะคะ ไปต่อเลย ไปจ้า โอ้โห เหลือแค่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ สงสัยเกมนี้ต้องจบเร็วเลยนะคะพี่ๆ โอ้โห วันนี้ใส่ดวงไม่มาดวงไม่เกิดนะคะ โอ้โห free spin ก็ไม่เข้าเลย อู้ ตายเลยแบบนี้ซึมเลยนะคะ ซึมทั้งเกมเลยนะคะวันนี้ โอ้โห อีกแค่ตัวเดียวจะลงมาหรือเปล่า free spin เข้าหรือเปล่า โอ้โห ไม่เข้านะคะ free spin ไม่เข้านะคะ รอบนี้จ้า อ่ะ มารอบนี้เอาสักตัวซิ free spin เข้าซิ โอ้โห ก็ยังไม่เข้าอีกนะคะพี่ๆ เจ้า free spin มันก็ไม่เข้านะคะ รอบนี้มาดูดิรอบสามเราจะพลาดหรือเปล่านะคะ ก็ยังพลาดอีกนะคะ โอ้โห สุดยอดซึมเลยนะคะ วันนี้ ซึมจริงซึมจังมากค่ะ วันนี้บอกเลย โอ้โห รับไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ รับไปก่อนเนาะ อ่ะ ยังไง ยังไงแตกหรือเปล่า โอ้โห ไม่แตกนะคะ ก็รับไปเท่านี้ก่อนเลยนะจ๊ะ โอ้โห แตกแล้วนะคะ แตกแล้วรับไปเลย สี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ สุดยอดเลยนะคะ กับรางวัลก้อนโตของเรานะคะ รางวัลก้อนโตของเรานะคะ free spin ไม่เข้าแต่เราได้รางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า เออ ให้มันสมกับที่เรามูมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ สีคเนตนะจ๊ะ เออ โอ้โห รับไปแล้วนะคะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ในรางวัลของเรานะจ๊ะ ไปจ้า ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะ เผื่อ free spin จะเข้านะคะ สักรอบหนึ่งก็ยังดีนะจ๊ะ สักได้สักหมื่นหนึ่งก็โอเคอยู่เนาะวันนี้ ยังไงดี ยังไงดี เออ จะนิ่งจะเงียบหรือยังไงดี ยังไงดีทุกคน คุณพี่ท่านใดนะคะ สนใจร่วมเล่นด้วยกันนะคะ อยากรู้ว่าเว็บไหนค่ายไหนนะคะ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ หรือ แอท ที เอ็น ห้าหก มาเลยนะคะทุกคน เออ อยากปังกับเรานะคะ จิ้มลิงก์มาเลยนะคะ เล่นกันทุกวันเลยนะ บางวันไม่มีเงินก็ไม่เล่นนะคะ ช่วงนี้มีก็เล่นเลยนะคะ เล่นแล้วให้มันได้นะคะ เล่นแล้วมันเสียมันก็หมดนะจ๊ะ เออ เล่นแต่พอดีพองามนะคะ ทุกคน เล่นตามกำลังของตัวเองเลย คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ มาจ้า รับไปเลยรัวๆเลย รับอีกสิ โอ้โห รับไปอีกหรือเปล่า รอบนี้จะแตกหรือเปล่า รอบนี้แจ็คพอตจะเข้าอีกไหม โอ้โห ไม่เข้านะคะ นิ่งเงียบสงบดีจัง หรือเราจะเลิกแค่นี้ดีอะทุกคน เอาไงต่อดี เอาไงต่อดี แนะนำแน่ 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 เออ ไปต่อยังไงดีเนาะ โอ้โห หรือว่ารางวัลมันนิ่งแล้วค่ะพี่ๆ หรือรางวัลมันนิ่งแล้ว รับไป สามสิบ บาทอีกแล้วนะคะ เพราะมันไม่แตกเพิ่มเลยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ ช่อง MilkTea ไว้เลยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดอยู่ที่ใจก็ได้นะ จิ้มลิงก์มาเลยเด้อ เออ โอ้โห นิ่งแล้วนะคะ รางวัลของเรานิ่งลงแล้วนะคะ อีกห้าหมุนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เราจะไปแล้วนะคะ จะไปแล้วนะ วันนี้จะไปแล้วนะ ไม่ไหวละ พอแล้วนะคะ วันนี้พอก่อนเลยนะคะ พอกันแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายของเรานะคะ หยุดลงแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ วันนี้ ได้แค่นี้ก็คือดีแล้ว ถ้าแจ็คพอตไม่แตกก็คงหมดไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่